ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับ กลับมาตามกันต่อครับ กับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 26 ประจำงวดวันที่ 26 กันยายน พ.ศ. 2568 ครับ สำหรับหวยลาวพัฒนางวดที่แล้วเนาะครับเนาะ หลักหน่วยหลุดครับ หวยลาวพัฒนางวดที่แล้วครับ ออก 415 เนาะครับ ส่วนข้างล่างออก 44 ออก 44 ครับ หลักหน่วยหลุดครับ หลักหน่วยหลุด หลักหน่วยการเดินยาวมาหลายงวดครับ แต่มาหลุดสองงวดนี่ครับ แล้วเฉพาะหลักหน่วยเนาะครับเนาะ ใส่นะ ใส่นะ นี่ครับหลักหน่วย อันนี้หลักหน่วยนะครับ ที่เดินยาวมา นี่ครับ เดินยาวมา มาหลุดสองงวดสุดท้ายนะครับ นี่ครับ มันก็เห็นบ่ครับ บอกเขากล้องไม่ได้ หลักหน่วยเดินยาวมาหลายงวดครับ หลุดสองงวด สองงวดซ้อนครับ หลุดหลักหน่วยครับ จากหลักหน่วยบน หลักหน่วยล่าง เข้ามาตลอดครับ ลองใส่หลักหน่วยอีกจักอีกงวดหนึ่งครับ ถ้าบ่เข้าก็สิเปลี่ยนสูตรใหม่เนาะครับเนาะ เฉพาะหลักหน่วยครับ สำหรับเลขแต้มเดินยาวเหมือนกันครับ ครับ หลักหน่วยหลุดครับ เข้าแต่เลขแต้มเนาะครับเนาะ เลขแต้ม แต้มสองตัวบนแต้ม 6 ครับ เข้าแต้ม 6 สอง ล่างแต้ม 8 ครับ นี่ครับ เข้าแต้ม 8 ส่วนเลขเด่นบน 0459 ครับ เด่น 4 กับ 5 เด่น 4 กับ 5 เข้าเลข 5 ครับ <coughs> นี่ครับ เข้าเลข 5 หลักหน่วยหลุดก็เลยหลุดเนาะครับเนาะ ครับ วันนี้ก็มาตามกันต่อครับ ลาวพัฒนาประจำวันที่ 26 ครับ 26 กันยายน พ.ศ. 2568 ครับ เด่นบนครับ บนกันล่างครับ วันนี้ได้เด่น3ตัวครับ4 9 1ครับ4 9 1เด่น9กับ1ครับ เด่น9กับ1สำหรับเลขหลักหน่วยเนาะครับ เด่นหน่วยบนล่างครับ3 4 5 9 0 3 4 5 9 0 1เรียกหลักหน่วยครับ4 9 1เด่นมาทั้งหลักหน่วยเด้อครับ4 9 1นั่น เด่นหลักหน่วยบน9กับ1ครับงวดนี้ เด่นหน่วยบน9กับ1เด้อครับ เด่นบนกันล่างเนาะครับเนาะ เลขจับคู่9คู่ครับ จับคู่9คู่01 74 79 04 09 04 09 64 69 61 71ครับ กันคู่หนึ่งนะครับกันเบิ่นคู่หนึ่ง กันเบิ่นคู่หนึ่งก็คือ66ครับ อันนี้เป็นคู่กันนะครับ อันนี้กัน เพื่อมาเบิ่นเอกครับ เพื่อมาบนเพื่อมาเบิ่นเอก สำหรับเลขแต้มเนาะครับ มาที่เราเลขแต้มกับเขาครับ เลขแต้มงวดนี้ 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 01 บ่เข้าแต้มครับ 74 บ่เข้าแต้ม 79 แต้ม 6 ครับ 04 แต้ม 4 09 แต้ม 9 บ่มีครับ 64 แต้ม 0 แต้ม 0 บ่มีครับ 69 แต้ม 5 61 แต้ม 7 71 แต้ม 8 ครับ ครับ 66 แต้ม 2 ครับ 66 เป็นชุดกันได้ครับ เพื่อมาเนาะครับเนาะ เพื่อมาเลขล่าง ถ้ามาก็สิมาล่างครับ เพราะว่าเลขบนมันเด่น 491 ครับ ถ้า 66 มา อาจสิมา 66 ล่างก็ได้ครับ ออก 44 ล่างไปได้ว่าสิมาออก 6 66 ล่างบ่นะครับเนาะ ชุดเด่นครับ 4 คู่ครับ 4 คู่ พ่อแม่พี่น้องครับ ไปเสี่ยงโชคแค่ 4 คู่นี้นะครับ อย่าไปเสี่ยงหลายเด้อ เสี่ยงหลายก็เบิดเงินหลายเลยครับ เพราะว่าเลขบ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกหยังเด้อครับ <laughs> ผมก็บ่ฮู้คือกันเนาะครับเนาะ แต่ตามผมเป็นคนมักซื้อเลขเนาะครับเนาะ ไปเฮ็ด เลยต้องคิดสูตรขึ้นมา เฮ็ดไปตามสูตรนะครับ พ่อแม่พี่น้องอยากจะเสี่ยงนำก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งนะครับเด้อ 4 คู่ 4 คู่ก็คือ 79 เลขมันเด่น 9 กับ 1 ครับ 69 61 71 ครับ สี่คู่นี้เด้อครับ ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งนะครับเด้อ เผื่อมีโชคมีลาภเนาะครับเนาะ ตัวละบาท 2 บาทเด้อครับ ไปเสี่ยงเบิ่ง ก็เน้นมาทางสองคู่นี้นะครับ 61 เน้นมาทางเลข 1 นะครับเด้อ 61 71 ครับ สิมาบ่ ลองเน้นไปทางเลข 1 แต่ว่าก็เด่น 1 กับ 9 แหละครับ สำหรับเลขที่บ่เข้าแต้มก็มีโอกาสออกคือกันครับ แต่ว่าหลุดมา แต้มยังบ่ทันหลุดเลยครับ แต่ว่ามาหลุดหลักหน่วยสองงวดแล้วครับ หลักหน่วยที่เอามาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ หลักหน่วยมันหลุดสองงวดแล้ว เขาบ่เข้าบนกับเข้าล่าง คิดว่างวดนี้หลักหน่วยคือสิบ่หลุดครับ ครับ หลักหน่วยคือสิบ่หลุด หลักหน่วยเด่น 1 กับ 9 ครับ สิมาบ่ครับ หลักหน่วยเด่น 1 กับ 9 เด้อครับ อ่ะ บัดนี้ก็แคปหน้าจอเนาะครับเนาะ แล้วขีดเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่น้องจะไปซื้อหลายโพด เอาแค่สี่คู่นี่ครับ ลองเบิ่ง 5 บาท 10 บาท สี่คู่ตัวละ 10 บาทกับ 40 บาทเท่านั้นครับ บ่เสียหลายครับ แคปหน้าจอครับ ครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 26 กันยายน พ.ศ. 2568 ครับ เด่นบนครับ เด่นบนกันล่าง เด่น 3 ตัวมา 1 ถึง 2 ตัวครับ เด่น 4 9 1 ครับ อันนี้ก็อย่าลืมจับคู่กันเด้อครับ เด่น 4 9 1 เด่น 2 ตัวมา 1 ตัว เด่น 9 กับ 1 ครับ เด่น 9 กับ 1 สำหรับเลขหลักหน่วยเนาะครับเนาะ เด่น 3 4 5 9 0 1 ครับ 3 4 5 9 0 1 เน้นมาทางเลข 1 กับเลข 9 ครับ เลข 1 กับเลข 9 สิมาบ่เนาะครับเนาะ หลักหน่วยเด่น 2 ตัวครับ เด่น 9 กับ 1 ส่วนเลขจับคู่เนาะครับเนาะ ก็มี 01 74 79 04 09 64 69 61 71 กันคู่หนึ่ง 66 ครับ กัน 66 คู่หนึ่งเนาะครับเนาะ สำหรับเลขแต้มก็มี 2 3 4 5 6 7 8 ครับ ชุดเด่น ชุดเน้น ชุดฟันธงมี 79 69 61 71 ครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเนาะครับเนาะ เพื่อมีโชคมีลาภนำกันเนาะครับ เพื่อมีโชคมีลาภ บ่ต้องไปเสี่ยงหลายเด้อครับ 5 บาท 10 บาทเนาะครับเนาะ เพราะว่าเป็นการเสี่ยง การเสี่ยงครับ การลงทุนมันก็มีความเสี่ยงตลอดเนาะครับเนาะ เนี่ยก็เป็นแค่การคำนวณเท่านั้น บ่มีผู้ใดฮู้ บ่มีผู้ใดเห็นว่าเลขสิออกอีหยังเนาะครับเนาะ ครับ ก็ถ้ามักถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ทางช่องสิน พารวยเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องสิน พารวยเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะครับ นะครับ เบิ่งคลิปให้จบบ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนจงโชคดีเด้อครับ สวัสดีครับ